สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมนะครับ 2568 ครับ ตลาดสมเด็จฝนตก ลิ้นนะครับมื้อนี้ เอา นะครับเอาได้คลิปมา2คลิปนะครับต่อไปจะเป็นคลิปที่3นะครับ คลิปที่3ให้พี่น้องได้เบิ่ง กำลังต่อกันอยู่ เดี๋ยวนะครับผมมาตั้งทีก่อน ยายเพ่น ยายเพ่น มีงัวบ่มื้อนี่ บ่แม่นเหมือนบ่ปลาลูกคอกฝูงนี่ ปลาลูกคอกสูงนี่นะ แม่นเหมือนเลยนี่นะ
ครับ
ทั้งตัวผู้ตัวเมียทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
อยู่นำกัน
อยู่นำกัน
ไปจังใดแล้ววะนี่
ไปยังไงแล้ว
หมดนี่บ่หรือจังใดหรือเอาทีละโตบ่
เดี๋ยวเราตัว
ตัวน้อยๆเท่าไหร่ตัวผู้นี่
ตัวผู้เป็นแม่กับลูกนี่บ่
ใส่แม่ลูก โอ้ตัวนั้นแม่กับลูกเท่าไหร่แม่กับลูกนี่ตัวผู้นี่
ตัวนี้กับตัวนี้ ผมนี่ผมห้อง9,500
อันแม่กับลูก
ครับแม่กับลูก
โอ้ตัวนี้นี่ลูกเพิ่น
นี่ลูกตัวนี้
อันนี้ลูกตัวนี้ลูกแรกเพิ่น
ลูกแรกเพิ่น
9,500แม่กับลูกนี่นะ ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
แม่กับลูก 9,500คุณลูกเพิ่นเด้อ ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
9,500
ผมก็ลูกตัวผู้เพิ่น
บัดนี้ก็ลูกตัวผู้นี่ เท่าไหร่ตัวนี้ครับ 7,700
ครับผม
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
โอ้ไทยบ้านเฮา มาไปเลี้ยงเนี่ย
ครับผม
7,500
7,700
โอ้ 7,700
แม่นครับ นี่
ลูกแรกเพิ่นบ่นี่
ลูกแรก
ใส่ตัวหนึงบ่นี่
ตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้บ่ แม่สาวนี่
แม่สาวห้อง10,000
หมื่นเดียว แม่สาวนี่นะ หมื่นเดียว แม่สาวเด้อนี่เด้อหมื่นเดียว ว่าไปเรียนอะไรครับมั่วห้อยโบหมดแล้วบ่ครับ
6,500
แม่สาวบ่
แม่สาวกำเนิดมันอยู่นี่
แม่สาว
ครับแม่สาว
6,500เม็ดสาว 6,500
ครับชาวลี
ซาโรเล่หมดแล้วบ่ครับ
ชาวลี
โอ้ตัวนี้นี่ก็เป็นซาโรเล่อันนี้ก็ซาโรเล่นี่
อันนี้ไทยดอกครับ
โอ้ไทย
แม่ลูกก็
โอ้ย ซาโรเล่สมบูรณ์ตัวนี้
ครับ